เปิดปฏิบัติการช่วยเหลือลูกช้างติดบ่วงที่วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว เพราะทุกอย่างรอไม่ได้ ทันทีที่ได้รับรายงานการประสานงานระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในกับทีมสัตวแพทย์ก็เริ่มต้นขึ้นทันที สถานการณ์เร่งด่วนมากครับ ลูกช้างมีอาการสาหัสเดินไม่ได้ แต่การเข้าช่วยเหลือก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าแม่ช้างยังคงยืนเฝ้าดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด ในพื้นที่ภาคตะวันออก มีทีมสัตวแพทย์ที่ทำงานร่วมกันบ่อยๆสองท่าน คือหมอจากสบสองศรีราชา และหมอเอิร์ฟจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบกผู้ ทั้งสองท่านติดภารกิจครับ อย่างไรก็ตามทันทีที่ได้รับรายงาน หมอเอิร์ฟซึ่งตอนรับรายงานเขากำลังทำงานร่วมกับหมอโบจากช่องกล่ำบน ทั้งสองเป็นหมอที่มีหัวใจของความเป็นหมอ เชื่อว่าเขารู้ครับว่ารอไม่ได้ ทั้งสองรีบปรับแผนการทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อมาช่วยเหลือเด็กน้อย พวกเขาใช้เวลาไม่นานครับ หมอเอิร์ฟตัดสินใจประสานงานทันทีและออกเดินทางมายังจุดเกิดเหตุที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อช่วยเหลือลูกช้างตัวน้อยที่กำลังรอคอยความหวังเพื่อต่อลมหายใจของเขา เราเคยได้รับรายงานแล้วนะครับว่าเจอลูกช้างติดบ่วงเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปกับโขลงใหญ่
พบช้างบาดเจ็บนะครับ น่าจะถูกบ่วง น่าจะถูกบ่วงที่ขาหน้าขวา เข้ามาที่บริเวณหน่วยต้นน้ำภูไทยนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเศษ เดี๋ยวกำลังจะ วันนี้วันที่ จันทร์ที่สามนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะครับ
หลังจากนั้นก็ติดตามหาน้อง
โอ้โห
แต่ไร้วี่แววของโขลงและก็ครอบครัวของน้อง
สงสารมาก
วันนี้เขาออกมาแล้วครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวเดียวกัน และนี่ก็คือโอกาสเดียวที่เราจะช่วยเขาได้อีกครั้ง ยังมีลูกช้างอีกกี่ตัวที่ติดบ่วงอยู่กลางป่า แต่เราไม่เคยพบเจอ เด็กน้อยตัวนี้จะใช่ตัวเดียวกับที่หายไปครั้งก่อนหรือไม่ มันไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญกว่าคือ วันนี้เราได้ลงมือช่วยเหลือเขาแล้วและนั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญและก็มีค่ามากที่สุด การทำงานกับช้างป่าไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ เราเร่งรีบไปก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ รอ รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เหมือนกับเด็กน้อยตัวนี้ที่ชะตากรรมของเขาถูกกำหนดไว้ในธรรมชาติ แต่วันนี้เขาโชคดีครับ ที่มีโอกาสได้มาพบเรา ปฏิบัติการครั้งนี้เรามีหัวหน้าเอกชัยแสนดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในเป็นหัวหน้าทีมครับ นอกจากนั้นมีหมอเอิร์ฟ หมอโบ สัตวบาล เจ้าหน้าที่จากส่วนต่างๆ และจิตอาสาในพื้นที่มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างมากมาย ทันทีที่ทุกอย่างพร้อม หมอและสัตวบาลก็เตรียมอุปกรณ์ยิงยาครับ แผนการก็คือยิงยาทั้งแม่และลูกครับ หลังจากยิงยาก็ต้องรอให้แม่และลูกหลับ
ห้าร้อยกิโลหนึ่ง มล มันหนักเท่าไหร่ร้อย
ปวดหัวเนี่ย
พี่ขอสลิงสิบอันหนึ่งดิ พี่ขอสลิงสิบ
เดี๋ยวนะ จะเอาน้องเข้าไปทุกคนไหม มันจะปลอดภัยไหมหัวหน้า
อะไรนะ
ให้มันลงก่อนให้
ให้มันลงก่อนแล้วเข้า
หมายถึงว่าตอนเข้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าถ้าแบบช้างมันเริ่มมาจะไม่ให้น้องไปให้น้องอยู่บนรถแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอดู
น้องนี่เหรอ
น้องฝึกงานไง
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ แม่เขาคงระแวงมากพอสมควรเลย เพราะยาชุดแรกที่ยิงเข้าไปไม่สามารถทำให้แม่หลับได้ ต้องยิงยาเพิ่มเข้าไปอีกครั้ง แล้วก็ต้องรอต่อครับ นาทีนี้เนี่ยทุกคนกำลังลุ้นกับภารกิจอยู่ครับ เราใช้เวลาไปนานมากพอสมควรครับ แม่หลับไปตอนเกือบสี่ทุ่ม ทุกคนรีบกรูไปยังจุดต่างๆ ที่ได้วางแผนไว้ ส่วนหนึ่งก็คือเฝ้าสังเกตแม่ช้าง ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเพราะว่าอันตรายมากๆครับ ทีมงานอีกส่วนหนึ่งก็คือทีมรักษาลูกช้าง ต้องตัดสลิงที่รัดขาของน้องอยู่ น้องเป็นช้างเพศผู้นะครับ น้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม น้องยังไม่ได้โตอะไรมากมาย แต่น้องโชคร้ายครับ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าน้องรอดชีวิต น้องอาจจะพิการตลอดไป
เร็ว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 
เร็ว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 ตัดได้ไหมมันก็
สลิงเหรอ
สลิง
โอ้โห ออกปะวะ
ใหญ่มากเลย
ขาดไหมขาดดิขาดดิ
จะค่อยๆตัด
สลิงใหญ่เว้ย มันต้องซื้อโซ่ไอ้นั่นว่ะ มันต้องซื้อเลื่อยตัดเหล็กเว้ย
อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็ว
การตัดสลิงเป็นไปอย่างทุลักทุเลเพราะว่าสลิงเส้นใหญ่มากพอสมควร คนตัดก็คือพี่จักรซึ่งเป็นคู่ปรับของส้มจุกมีนานั่นแหละครับ เขาเป็นหนึ่งในโขลงตุลาที่เคยดูแลกันมาตั้งแต่อดีตครับ
ออกปะวะจักร ผมจะรูดออกครับ
โอเคโอเค
เออรูดออกแล้วเว้ย
เตรียมเตรียมล้างแผลเลยนะ
ไม่มันรูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายกขา
ยกขารูดออกเลยอ่ะ โอ้โหสลิงเบลเลอร์เลยว่ะ
เหี้ย
นู่
อย่าละสายตาจากแม่นะ
มีดตัดกระดูกไม่ได้หรอก
มีเลื่อยไหมเลื่อย
นุกมือนุก
รูดออกไหมวะ
ขยะอยู่
โอเค
เออออกแล้วออกแล้วขาดแล้ว
เฮ้ยคนเฝ้าแม่เฝ้าแม่นะ
ขาดแล้วขาดแล้ว
กินเนื้อเข้าไป
อุ้ย
ไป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 
ยกขายกขา เดี๋ยวหายลูกเดี๋ยวหาย
อย่าบังอย่าบังให้กัน
เดี๋ยวหาย
จับอันนี้
อืมเอาไปเอาไป
สายลวดเฮ้ย จากทีมอีกกันเนี่ยจากทีมมันเล็กอ่ะโอเค
น้ำน้ำเตรียมแกะไอ้นั่นเทไว้ก่อนเลยข้างๆลูกนี่แหละ
เอาไปลวดดิสลิงอ่ะ
น้ำทำอะไร อ๋ออ๋อรู้อย่าละสายตาจากแม่นะ มันตัวใหญ่มากเลย
เออ
พี่โบได้เอาถุงมือมา
หลังจากตัดสลิงแล้วก็เป็นหน้าที่ของหมอครับหมอมาทำความสะอาดแผลล้างแผลฉีดยาตามขั้นตอนและนอกจากนั้นน้องเนี่ยค่อนข้างอ่อนแรงช่วงที่ทำการรักษาขาอยู่หมอให้น้ำเกลือบำรุงร่างกายของน้องควบคู่ไปด้วย
แม่แม่ไม่นิ่งเลยอ่ะแม่ไม่ก็ยัง
ห้าแล้วถีบ
ตลอดเวลา โน่นงานแม่
ฉันจะได้เตรียมยาเพิ่ม
ให้น้ำเกลือด้วย เห็น
แทงมาปะ แทง ไอ วี แล้วแล้วแล้วต่อเราดึงเลือดได้ไหม
เอ้ย
เอาหมอจะพึ่งหมอจะพึ่ง
เข็มห้ายี่
นุ่นถือไว้นะนุ่นอย่าฟื้นนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปฉีดนะ
ฝั่งนู้นล้างแผลยัง
ล้างแผลทำแผลยัง
ล้างแผลอยู่จะไม่ฝั่งนู้นอ่ะ
หมอให้น้ำเกลือหน่อยอ่ะแป๊บนึง ได้มีแรง ตัวผู้ตัวเมีย
เออดูดูตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อเดี๋ยวพลิกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจะพลิก
ผมดูทรงน้ำตัวผู้อ่ะ
คิดดูก็ได้
แต่มันไม่เป็นหนองเนาะ
แต่แผลดีกว่าตัวนั้น
ฮะ
แม่ไม่ได้กินอะไรเลยพี่เลยเอา สับปะรดกับข้าวโพด
เดี๋ยวพี่ว่าพี่ว่างพี่รับเลย
เอาเอาสลิงใส่ถุงเลย ไม่เป็นไรไม่ได้
เอาถือนี่ไปด้วย
พลิกตัวพลิกตัว
จริงๆอ่ะ
นอนนอนต่อ
เอานอนต่อแล้วมันลุกมาทำไม
เปลี่ยนท่านอนดีขึ้น ตามันมาแล้วนะ
ตาตามาแล้วจริง
แกคิดดูไอ้ตัวเล็กที่นู่นอ่ะให้สองมิลลิลิตรนอนเลย
อืม
ตอนแรกมันก็เดินไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้มันเดินตามแม่มันเป็นกิโล
เนาะ มันเหนื่อย
มาไกลมาก
แม่เริ่มสะบัดหางแล้วนะ เธอเอาไอ้นี่ไหมใส่ลูกดอกไหม ยาฟื้นอ่ะ ทำโพไซลิงไหมมีเวลานะ เอาไหมปลอดภัยกว่า ตีนมันอันนี้ว่ะสงสารเนาะแต่แพทมัน ให้ไปแค่หนึ่งยังนอนเลยว่ะ
ยังยังเจ๊ยังไม่ลุก
หลับต่อแล้วเนี่ย
หลับต่อแล้ว
แม่มันจะมันรอมันรอแม่มันฟื้น
ดูหน้ามัน หนอฮองอย่านอนตื่นเลย
มันสงสารมันให้มันนอนก็
แม่มันแก้ไงอ่ะ
ปล่อยปล่อยมันนะไม่เป็นไร
จริงไหมอ่ะ แล้วไหนยาเอ้ยไหนมือไอ้นั่นน่ะ นกนกสายเป็นสายเป็นปลาเดียวอ่ะ มันวิ่งชนนะนะ
ภารกิจของเราเสร็จสิ้นตอนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาทีครั้บ
แล้วปืนอ่ะ ไอ
ลูกช้างตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล ค่อยๆเดินไปหาแม่ของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งพี่ๆกำลังฉีดยาแก้ยาซึมอยู่ หลังจากนั้นเขาทั้งสองก็เดินออกไป ภารกิจครั้งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวประทับใจมากมายที่ยากจะลืมเลือน ความท้าทายเริ่มต้นด้วยปัญหาหลายๆอย่าง ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จแต่กลับจบลงได้เร็วกว่าที่คาดคิด
เดี๋ยวนะเจ็บเจ็บนะ
ทุกอย่างเริ่มต้นจากคำถามมากมายที่วนเวียนอยู่ในหัว จะทำอย่างไรดี จะช่วยน้องได้อย่างไร ไม่มีใครว่างเลยในช่วงเวลานั้น
เมมเมมเจ๊ถอดออกมาโหลดได้เลยนะผมถ่ายวิดีโอไว้เยอะอยู่
แต่คำถามเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไปเมื่อเรารอ และจัดการแก้ปัญหาทีละจุด
จากมีทีมอีกอันนึงจากทีมมันเล็กอ่ะโอเค
หัวหน้าเอกชัยแสนดีเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม
น้ำ
เขาลงมือทำเองในทุกๆเคสไม่เคย
น้ำเตรียมแกะไอ้นั่นเทไว้ก่อนเลยข้างๆลูกเนี่ย
เฮ้ยรูดเอาไปด้วยดิส
ลังเล หมอเอิร์ฟผู้ที่ไม่เคยเอ่ยปากปฏิเสธ
ให้มันลงก่อนแล้วเข้าหมายถึงว่าตอนเข้าอ่ะ
หากมีเรื่องเร่งด่วนก็พร้อมจะเดินทางไปด้วยกันในทุกครั้ง
ถ้าถ้าแบบ ช้างมันเริ่มมาจะไม่ให้น้องไป
หมอโบ แม้จะเป็นหมอนอกเขตก็ไม่เคยปฏิเสธภารกิจใดๆ เพียงแค่ขอความช่วยเหลือเธอก็พร้อมออกเดินทางมาทำงานด้วยกันทันที
จะเอาน้องเข้าไปให้ได้ไหมมันจะปลอดภัยไหม
ส่วนพี่ต่อสอนวานผู้มีบทบาทสำคัญในทุกเหตุการณ์เกี่ยวกับช้าง
อะไรนะ
ก็คอยช่วยเหลืออยู่เสมอ
ให้มันลงก่อนแล้วเข้าไหมถึงว่าตอน
น้องจากพี่ชายส้มจุกปีนา
ออกปะวะจัก
ที่ตอนนี้น้องสาวยังงอนอยู่ไหม ไม่มีใครรู้
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้น้องจากก็ยังคงทุ่มเทดูแลช้างไม่เคยขาดจากภารกิจใดๆเช่นกัน
เออรูดออกแล้วเว้ย
ไม่มันรู้แล้วเดี๋ยว
นอกจากนั้นทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยนาม ผมต้องขอบคุณมากๆครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจกับภารกิจในครั้งนี้ คนสุดท้ายที่ต้องกล่าวก็คือพี่จัน
มามาเร็ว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 
สาวแกร่งแห่งกลุ่ม save คน
เร็ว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 
save ช้าง
ตัดได้ไหมน้องแจ็ค
เธอผู้ไม่เคยนิ่ง เมื่อรู้ว่ามีปัญหาหรือเหตุฉุกเฉิน
สลิงเหรอ สลิง
แม้พื้นที่นั้นจะไกลแค่ไหนเธอก็ไม่สนใจ
ออกปะวะ
เพราะเป้าหมายของเธอ
ใหญ่มากเลยอะ
ขาดไหม
คือการช่วยให้พวกเขาพ้นจากความเจ็บปวดโดยเร็วที่สุด
น้องแจ็คค่อยๆตัด
ไม่ว่าปัญหาข้างหน้าจะเป็นอย่างไรพลังใจของเธอก็มีมากพอที่จะต่อสู้และก้าวผ่านมันไปได้
สลิงใหญ่เว้ย มันต้องซื้อโซ่ไอ้ไอ้นั่นวะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมมือร่วมใจดูแลเด็กและสนับสนุนซึ่งกันและกันในการทำงานเพื่อช้างและชุมชนในครั้งนี้
อ้าวเอ
สู้ต่อไปนะเด็กน้อย อย่ายอมแพ้ล่ะ
เอ